ครับครับครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งดิฉันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับทาง ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอังกฤษนะคะใน5ศตวรรษค่ะเพราะว่าดิฉันจะพูดคุยกับคุณฐานัชชาเลาหกุลนะคะซึ่งเธอเป็นผู้จัดการฝ่ายการพาณิชย์และการลงทุนทบวงการค้าและการลงทุนสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษนั่นเองค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะพักนะคะดิฉันมีข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะเขาเตรียมความพร้อมจัดงาน THAIFEX World of Foods Asia ออกงานกันอย่างคึกคักเลยนะคะพร้อมกับตั้งเป้าที่จะเชิญผู้ซื้อรายใหญ่ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะมาเข้าชมงานเพิ่มขึ้นถึง 10% จากปีที่แล้วนะคะก็คือปี 2014 นั่นเองเพราะว่าเขามีความมั่นใจว่าไทยยังคงครองแชมป์ผู้จัดงานแสดงสินค้าอาหารที่ใหญ่แล้วก็ครบวงจรที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียแล้วก็ในโลกค่ะ แล้วก็ที่ต้องการที่อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องการที่จะผลักดันให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรม อาหารของโลกนะคะงาน THAIFEX World of Food 2015 นี่จะจัดให้มี วันเจรจาธุรกิจระหว่างกันนะคะก็คือวันที่ 20 ถึง 22 พฤษภาคมนะคะเวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีค่ะก็ขอเชิญผู้สนใจร่วมออกร้านนะคะแล้วก็จัดงานก็สามารถติดตามข้อมูลได้ทางเว็บไซต์นะคะโดยเข้าไปที่ www.ditp.go.th นะคะ แล้วก็อีกเว็บหนึ่งนะคะก็คือ www.thaitraderfair.com นะคะหรือสายด่วนการค้าระหว่างประเทศนะคะเขามีสายด่วนด้วยนะคะโทรเข้าไปสอบถามได้นะคะที่1169ค่ะนี่ก็เป็นข่าวดีๆจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะที่เขาจะเตรียมพร้อมการจัดงาน THAIFEX World of Foods Asia 2015 นั่นเองค่ะหรือ ชื่อเป็นภาษาไทยก็บอกว่างานแสดงสินค้าอาหาร 2558 ค่ะนี่ก็เป็นข่าวดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องการธุรกิจการค้านะคะอาหารที่เรียกว่าอาหารการแสดงสินค้าอาหารที่ใหญ่แล้วก็ครบวงจรที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียแล้วก็ในโลกด้วยค่ะนี่นะคะเป็นข่าวดีๆที่เรานำมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวในช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะแล้วในช่วงที่2ของรายการนะคะเราก็จะไปพบกับคุณฐานชาเลาหกุลค่ะเกี่ยวกับเรื่อง5ศตวรรษความสัมพันธ์ไทยอังกฤษค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ ท่านผู้ฟังคะก็เข้าสู่ช่วง ที่เราจะคุยกับแขกรับเชิญกันนะคะวันนี้เรามีเรื่องของเรียกว่า5ศตวรรษความสัมพันธ์ไทยกับอังกฤษนะคะเพราะว่าเป็นเวลากว่า5ศตวรรษแล้วนะคะที่ เรามีความสัมพันธ์กันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประชาชนหรือว่าการค้าการลงทุนระหว่างกันนะคะเราก็เรียกว่ามีความสัมพันธ์กันมายาวนานนะคะซึ่งวันนี้เราจะคุยกับผู้จัดการฝ่ายการพาณิชย์และการลงทุนทบวงการค้าและการลงทุนของสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษนะคะคุณฐานัชชา เลาหกุลค่ะ หรือคุณปิ่นนั่นเองนะคะจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับนั้นเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอังกฤษเนี่ยนะคะที่ว่ามีมาช้านาน5ศตวรรษแล้วเนี่ย มาจนถึงวันนี้นะคะมีความเป็นมายังไงบ้างคะเพราะว่าเรื่องของเรื่องนี้ก็คงจะเป็นในเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นมายังไงค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ ทางประเทศไทยนะคะและสหราชอาณาจักรเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางการค้ากันมาเป็นระยะเวลานานตั้งแต่ในสมัยอยุธยานะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะซึ่งนับตั้งแต่กระทั่งกรุงศรีอยุธยาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่5หรือเป็นระยะเวลามากกว่า500ปีแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะก็จะมีการติดต่อผ่านเมืองขึ้นของสหราชอาณาจักรในขณะนั้นก็คือประเทศอินเดียค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีการลงนามสนธิสัญญาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างกันเนี่ยเป็นสนธิสัญญาฉบับแรกเลยเนี่ยเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2369 ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ของเราทางสหราชอาณาจักรเนี่ยค่ะก็จะได้มีส่ง
ค่ะ
เซอร์จอห์นบาวริงมาเป็นราชทูตและได้มีการลงนามในสนธิสัญญามิตรภาพและการค้าเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2398 ค่ะ
นั่นก็คือสนธิสัญญาเบลริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่ทุกคนรู้จักกันค่ะ
ที่เรา เคยเรียนในสมัยเรียนประวัติศาสตร์นะคะ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งนับตั้งแต่นั้นมานะคะก็นับถือว่าเป็นการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหราชอาณาจักรระหว่างกันอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี
อืม
2400 เป็นต้นมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยประเทศไทยก็ได้มีการส่งคณะราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับสหราชอาณาจักรเป็นการตอบแทนจนถึงเมื่อปี 2425 ค่ะ
ค่ะ
ได้มีการแต่งตั้งหม่อมเจ้าปฤษฎางค์ชุมสายเป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำสหราชอาณาจักรเป็นคนแรกค่ะ
อ๋อค่ะอืม
ค่ะ
นี่ก็คือความสัมพันธ์ ระหว่างไทยกับอังกฤษใช่ไหมคะซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ
ค่ะ
ที่เรารู้จักกันก็คือสนธิสัญญาเบลริงนะคะเรียนมาก็คือสนธิสัญญาเบลริงนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วในเรื่องของการค้าการลงทุนเนี่ยค่ะมีมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างไทยและอังกฤษเนี่ยแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นนะคะในหลายๆด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการค้า
อืม ค่ะ
ทางสหราชอาณาจักรเนี่ยถือว่าเป็นประเทศคู่ค้าอันดับ2ของไทยในกลุ่มของประเทศยุโรปเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเป็นประเทศที่ไทยเนี่ยส่งออกไปมากเป็นอันดับที่1ในกลุ่มประเทศยุโรปทั้งหมดค่ะ
อืม
ค่ะ ซึ่งสินค้าส่งออกสำคัญของไทย ไปยังที่สหราชอาณาจักรนะคะ
คือ
คือรถยนต์ค่ะแล้วก็
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คืออุปกรณ์ส่วนประกอบของรถยนต์ แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ
อืม อืม
มีไก่แปรรูป เสื้อผ้าสำเร็จรูป แล้วก็มีอาหารทะเลกระป๋องแปรรูปเป็นต้นค่ะ
อืม นี่ก็คือสินค้าที่ส่งไปจำหน่ายที่สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนั่นเองอะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่นอกจากนั้นแล้วนะคะ ทางประเทศไทยก็มีการนำเข้าสินค้าจากสหราชอาณาจักรที่สำคัญจำนวนมากเช่นกันค่ะ
คืออะไรคะ
ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือพวกเครื่องจักรกลแล้วก็ส่วนประกอบแผงวงจรไฟฟ้านะคะ
อืม
มีเครื่องดื่มประเภทน้ำแร่ น้ำอัดลม สุรา แล้วก็เคมีภัณฑ์ค่ะ
อืม
นอกจากนั้นยังมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ทางด้านเวชกรรม แล้วก็เภสัชกรรม เครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะอ๋อพวกวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นี่ก็มาจากอังกฤษทั้งนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
นอกจากทางการค้าแล้วนะคะ เรายังมีด้านอื่นก็คือทางด้านการลงทุนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทางสหราชอาณาจักรเนี่ยมีความสนใจในการลงทุนในอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพต่างๆนะคะ ได้แก่ทางด้านยานยนต์ ผลิตภัณฑ์โลหะ และเครื่องจักร และก็อุตสาหกรรมการเกษตรค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากนี้จะมีอะไรเพิ่มมากขึ้นในศตวรรษที่5นี้บ้างไหมคะ
ในส่วนของศตวรรษที่ 5 นี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือการเข้าสู่ความสัมพันธ์ ในช่วงศตวรรษที่ 5 เนี่ย ทางความสัมพันธ์ระหว่างไทยและอังกฤษเนี่ยจะแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ เนื่องจากเราใช้เทคโนโลยีการสื่อสารของโลกทุกวันนี้นะทำให้โลกเล็กลงนะคะ
ค่ะ
ทางการเฉลิมฉลองศตวรรษที่ 5 ของสถานทูตเอกอัครราชทูตอังกฤษเนี่ยได้จัดเตรียมกิจกรรมมากมายเลยค่ะ
ค่ะ
เพื่อกระชับความสัมพันธ์และส่งเสริมการค้าร่วมกันของทั้งสองประเทศนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมแรกค่ะ คือการจัดนิทรรศการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์อังกฤษ และไทยนะคะ
ค่ะ
ที่สถานที่คือเซ็นทรัลเอมบาซีค่ะ
อืม
ตั้งแต่วันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาถึงวันที่ 16 มีนาคมก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ในงานนี้นะคะก็จะมีการแสดงของกองพลทหารกองในเจ้าหญิงแห่งเวลส์ค่ะ ซึ่งเป็นเหล่ากองบินทหารนะคะ
อืม
ที่บินตรงมาเพื่อแสดงในงานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะที่เป็นข่าวอยู่นั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กิจกรรมที่2ค่ะ
อ๋อ
อันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
อ่ามีอะไรคะ
ค่ะ คือการจัดเทศกาลอาหารอังกฤษนะคะ ภายใต้แคมเปญ The Taste of Britain Food ค่ะ อันนี้เป็นงานที่ทางเราเนี่ยได้รับความร่วมมือนะคะ กับ Central Food Retail แล้วก็หอการค้าอังกฤษประจำประเทศไทยค่ะ เป็นงานที่แสดงผลิตภัณฑ์ของอังกฤษที่จะมาแนะนำให้กับคนไทยได้รู้จักแล้วก็ลิ้มลองกันค่ะ
อ๋อ ค่ะเอ๊ะแล้วได้ทราบว่าทางอังกฤษกับไทยเองนี่ก็มีความสัมพันธ์กันในเรื่องของ
ค่ะ
ความร่วมมือกันทางการศึกษาแล้วก็วัฒนธรรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีหลายๆด้านเลยค่ะแต่ว่าขอดิฉัน กล่าวถึงกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ
อืม ค่ะเชิญค่ะ
สำหรับที่ทางสถานทูตอังกฤษเนี่ยเตรียมไว้สำหรับ ชาวไทยนะคะกิจกรรมนี้ชื่อว่าแคมเปญส่งเสริมการสนับสนุน Shopping is GREAT Britain นะคะ
อืม
ซึ่งเราจัดขึ้นเนี่ยเพื่อแนะนำแบรนด์อังกฤษชั้นนำในประเทศไทยเนี่ยให้เป็นที่รู้จักกับคนไทยมากขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะซึ่งทางงานนี้เนี่ยเราเปิดโอกาสให้นักช็อปหนุ่มสาวที่ซื้อสินค้าของแบรนด์อังกฤษนะคะทุกๆ 1,500 บาทต่อใบเสร็จเนี่ยมีสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมลุ้นทริปในฝันก็คือการเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศอังกฤษ2ท่านค่ะ
อื
ซึ่งรางวัลที่1เนี่ยจะได้รับตั๋วเครื่องบินไปกลับฟรีนะคะกรุงเทพลอนดอนโดยสายการบินของ
ม ค่ะ
British Airways พร้อมกับที่พัก3คืนฟรีที่โรงแรมแลนคาสเตอร์ลอนดอนค่ะ
อ๋อ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังได้ไปเพลิดเพลินกับร้านค้าแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมของอังกฤษแล้วก็ได้ลิ้มลองอาหารของอังกฤษก็คือต้นตำรับเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผู้รับรางวัลชนะเลิศเนี่ยยังได้รับบัตรสมนาคุณนะคะในการซื้อสินค้ามูลค่า350ปอนด์หรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 17,500 บาทจากร้าน Top Man Top Shop แล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษก็คือสมาชิกฟรี Fitness First เป็นระยะเวลา1ปีเต็มเลยค่ะ
โอ้สุดยอด
ใช่ค่ะ นอกจากราคารางวัลในส่วนของรางวัลที่1แล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ
เราก็ยังมีรางวัลย่อยอีกมากกว่า360รางวัลจากแบรนด์อังกฤษชั้นนำมากกว่า36แบรนด์อังกฤษที่อยู่ในไทยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นในส่วนของพวกบัตรสมนาคุณแล้วก็ gift set ต่างๆค่ะ
อ๋อมี gift set ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากจะจัดกิจกรรมดังกล่าวแบบนี้แล้วที่คุณณัฐฐานชาบอกมาเนี่ยนะคะยังมีโครงการอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเมื่อวันที่10มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
เออ
ทางสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยได้มีการฉลองความสำเร็จความสัมพันธ์ทางการค้านะคะก็คือประเทศไทยได้มีการอนุญาตให้ทางอังกฤษเนี่ยนำเข้าเนื้อวัวไม่มีกระดูกมาจากอังกฤษเนี่ยมาส่งตรงมายังประเทศไทยได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งระยะเวลาที่ไม่มีการนำเข้าในประเทศไทยเนี่ยเป็นระยะเวลามากกว่า 20 ปีเลยทีเดียวค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ค่ะเพราะว่า ทางผู้บริโภคชาวไทยค่ะได้มีโอกาสลิ้มลองแล้วก็มีทางเลือกได้ลิ้มลองรสชาติเนื้อวัวที่ไม่มีกระดูกเป็นเกรดพรีเมียมจากประเทศอังกฤษค่ะ
โอ้โหเรียกว่าเกรดชั้นหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะงานนี้เนี่ยเรามีท่านเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยก็คือนายมาร์คเคนนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคุณจอห์นครอสประธานองค์กรอุตสาหกรรมเนื้อวัวและเนื้อแกะของอังกฤษ และมีคุณกายคิดดี้ซึ่งเป็นประธานสมาคมผู้เลี้ยงสุกรในประเทศอังกฤษเนี่ยร่วมเป็นประธานจัดงานเลี้ยงรับรองใหญ่ให้กับผู้บริหารนะคะมากกว่า200รายที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมการเกษตรของไทยนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วงการอาหารชั้นนำมากกว่า200รายนะคะที่เข้าร่วมงานเลี้ยงครั้งนี้ค่ะ
โอ้ ฟังแล้วทั้งกิจกรรมทั้งโครงการอะไรมีต่างๆมากมายเลยนะคะที่จะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของไทยกับอังกฤษนะคะซึ่งมีมายาวนานถึง5ศตวรรษนั่นเองนะคะนั่นก็คือประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่า500ปีเลยนะคะเนี่ย
ค่ะใช่
แน่นแฟ้นมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ท้ายนี้นะคะอยากจะให้คุณฐานชานะคะ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ฟังบ้างไหมคะถ้าสมมติว่า
ค่ะ
สนใจในกิจกรรมอย่างนี้แล้วเนี่ยจะติดต่อสอบถามข้อมูลอะไรยังไงเนี่ยคะได้ที่ไหนยังไงคะ
ค่ะ ขอเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะจะมีการแสดงของกองพลทหารกลองในเจ้าหญิงแห่งเวลส์ค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ
ที่ห้างสรรพสินค้าก็คือเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
ใช่ค่ะเป็นการเฉลิมฉลองงานแคมเปญ Shopping is GREAT Britain แล้วก็ The Taste of Britain ค่ะ
ค่ะ
และเวลานะคะ 12 นาฬิกา 15 นาฬิกาและ 17 นาฬิกาค่ะ
12 15 17นะคะมีเป็นเวลาใช่ไหมคะ
และ 17 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือจะเป็นกองทหารเดินมาร์ชค่ะ เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ของไทยและอังกฤษแล้วก็เฉลิมฉลองงาน Shopping is GREAT Britain ค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ค่ะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีเสาร์กับอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะวันเสาร์และอาทิตย์คือวันพรุ่งนี้ค่ะ
อ่าค่ะ 2 วัน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะดิฉันขอถือโอกาสนี้นะคะขอบพระคุณรายการ
ค่ะ
FM105 นะคะ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติดิฉันในนามของสถานทูตอังกฤษได้มาพูดคุยถึงเรื่องราวความสัมพันธ์แล้วก็แผนกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจมากมายที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเบอร์โทรศัพท์ถ้าจะติดต่อนี่ติดต่อสอบถามได้ไหมคะคุณฐานชาคะ
ค่ะได้ค่ะติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะที่ฝ่ายการพาณิชย์และการลงทุนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เบอร์โทรศัพท์ 023058333 ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ขอ
พวกเราสถานทูตอังกฤษยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
เบอร์ขอย้ำเบอร์อีกทีได้ไหมคะ 02
ค่ะ 305
305
8333 ค่ะ
8333นะคะ
ค่ะ
กอง พาณิชย์และการลงทุน
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะก็ ทางรายการก็ขอ ยินดีด้วยนะคะที่ทาง
ค่ะ
คุณฐานชามาพูดคุยในรายการวันนี้นะคะทำให้เราได้ทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอังกฤษนะคะที่มีมายาวนานถึง500ปีเลยนะคะเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
การค้าการลงทุนแล้วก็ยังมีในเรื่องของการศึกษาวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องต่างๆอีกมากมายเลยนะคะที่ไทยกับอังกฤษนั้นมีความสัมพันธ์กันมานะคะแล้วก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณคุณรัตนาพรมากค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณคุณฐานชามากเลยนะคะที่มาพูดคุยในรายการค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณฐานัชชา เลาหกุลนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายการพาณิชย์และการลงทุนของ การค้าและการลงทุนของสถานทูตของสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษนั่นเองนะคะทำให้เราได้ทราบถึง ประวัติศาสตร์ที่ไทยกับอังกฤษมีความสัมพันธ์กันมายาวนานถึง5ศตวรรษนั่นก็คือ500ปีนั่นเองค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจจะไปดูกิจกรรมนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะก็ไปได้นะคะในวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็คือเวลา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกาแล้วก็ 17 นาฬิกาค่ะสนใจ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายการพาณิชย์และการลงทุนก็หมายเลขโทรศัพท์ 02 305 8333 ค่ะนี่แหละค่ะเป็น สิ่งที่ดีๆที่เรานำมาบอกกล่าวกันนะคะในช่วงคุยกับ แขกรับเชิญค่ะในเรื่องของการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ ศตวรรษที่ 5 ไทยกับอังกฤษนั่นเองค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ